สี่คู่เด่นสองตัวล่าง สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูเลย สวัสดีครับมาดังวันนี้เล็กๆนั่นไหมครับ วันนี้มาดูสี่คู่เด่นสองตัวล่างครับ อันดับแรกมาดูสูตรก่อนครับ ครับสูตรที่คำนวณนะครับมีสองสูตรดังนี้ครับ สูตรที่หนึ่งหลักแสนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง บวกห้าคงที่นะครับจากนั้นบวกอีกสี่แต้ม สูตรที่สองครับหลักแสนบวกสิบบนบวกสิบบน บวกหนึ่งคงที่ครับจากนั้นบวกอีกห้าแต้ม เดี๋ยวไปดูวิธีคำนวณและตรวจสอบตัวเลขพร้อมกันเลยครับ ครับเรานำรางวัลที่หนึ่งนะครับและเลข ท้ายสองตัวครับมาคำนวณกับสูตร เริ่มจากงวดแรกครับ รางวัลที่หนึ่งคือหกศูนย์แปดหกหกสอง ล่างสามเจ็ดครับจากวันที่สิบหกกันยายน สูตรที่หนึ่งหลักแสนเลขหก บวกสิบล่างเลขสาม หน่วยล่างเจ็ดครับ และบวกห้าคงที่ ผลรวมครับ หกบวกสามบวกเจ็ดบวกห้าได้ ยี่สิบเอ็ด ประธานหลักหน่วยได้หนึ่ง จากนั้นบวกเพิ่มอีกสี่แต้ม เป็นห้าครับ ต่อมาสูตรที่สองนะครับหลักแสนเลขหก สิบบนครับสองครั้งเลขหก บวกหนึ่งคงที่ รวมตัวเลขได้ครับ หกบวกหกบวกหกบวกหนึ่งได้สิบเก้า ประธานหน่วยได้เก้า บวกเพิ่มอีกห้าแต้มครับ เป็น สิบสี่นะครับได้เลขสี่ หลักหน่วย เรียงเลขที่ได้ครับ นำมาเรียงนะครับจากสูตรที่หนึ่งขึ้นก่อนเป็นหนึ่งเก้า หนึ่งสี่ ห้าเก้า ห้าสี่ครับ จะมีทั้งหมดสี่คู่นะครับ ตรวจสอบเลขที่ออกครับงวดต่อมา ล่างออก ห้า เก้า ครับ ได้ตรงนะครับ ต่อมามาดูในงวดที่สองกันครับ งวดต่อมาคือเจ็ดหนึ่งแปดหกหกห้าล่างวันที่หนึ่ง เลขล่างห้าเก้านะครับคำนวณเช่นเดียวกัน หลักแสนเลขเจ็ด บวกสิบล่างเลขห้าครับ บวกหน่วยล่างเลขเก้า และบวกห้าคงที่ รวมตัวเลข เจ็ดบวกห้าบวกเก้าบวกห้าเป็น ยี่สิบหกครับ หลักหน่วยคือหก บวกอีกสี่แต้ม เป็นสิบนะครับใช้เลขศูนย์ ต่อมาสูตรที่สองนะครับหลักแสนเลขเจ็ด สิบบนสองครั้งหกครับ บวกหนึ่งคงที่ ผลรวม เจ็ดบวกหกบวกหกบวกหนึ่งได้ยี่สิบครับ ตัวท้ายหลักหน่วยได้ศูนย์ จากนั้นนำไปบวกห้าแต้ม เป็น ห้าครับ เรียงตัวเลขนะครับจากสูตรที่หนึ่งขึ้นก่อน ได้หกศูนย์ หกห้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ห้าครับ งวดต่อมาครับเลขล่างออก ศูนย์ ศูนย์ ครับ ตรงตามสูตรงวดที่สองนะครับ สูตรนี้ครับมาคำนวณตรวจสอบต่อในงวดที่สาม วันที่หนึ่ง สี่แปดสองเก้าหกสองล่างศูนย์ศูนย์ครับ งวดต่อมา หลักแสนสี่ ครับสิบ ล่างนะครับศูนย์ หน่วยล่างศูนย์เช่นเดียวกัน ต่อด้วยห้าคงที่ รวมครับ สี่บวกห้าเป็นเก้า นะครับตัวท้ายตัวเดียวคือเก้าครับ บวกไป สี่แต้ม เป็นสิบสามเลขสามครับ สูตรที่สองหลักแสนเลขสี่ สิบบนสองครั้งเลขหก ครับ บวกหนึ่งคงที่ ผลรวมครับ สี่บวกหกบวกหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด หลักหน่วยได้เจ็ด บวกอีกห้าแต้ม เป็นสิบสองนะครับเลขสอง เรียงเลขที่ได้ ครับ สูตรที่หนึ่งครับเป็นเก้าเจ็ด เก้าสอง สามเจ็ด สามสอง เลขที่ออก ในงวดต่อมาออก สามสองครับ เข้าตรงครับ ต่อไปนะครับเราใช้สูตรนี้ครับคำนวณ ในงวดที่ผ่านมา รางวัลที่หนึ่งนะครับคือห้าสามหก ศูนย์สี่สี่ล้านสามสอง ครับมาคำนวณ หลักแสนห้า สิบล่างครับเลขสาม บวกหน่วยล่างเลขสอง และบวกห้าคงที่ รวมครับ ห้าบวกสามบวกสองบวกห้าเป็นสิบห้า หลักหน่วยได้ห้า บวกอีกสี่แต้ม เป็นเก้านะครับ สูตรที่สองครับหลักแสนห้า สิบบนสองครั้งเลขสี่ บวก หนึ่งคงที่ รวมครับ ห้าบวกสี่บวกสี่บวกหนึ่งเป็น สิบสี่ หลักหน่วยได้สี่ ครับ บวกเพิ่มอีกห้าแต้ม เป็นเก้านะครับ เรียงเลขที่ได้ ห้าสี่ ห้าเก้า เก้าสี่ เก้าเก้า งวดสิบ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มาสรุปนะครับอีกครั้ง สี่คู่เด่นสองตัวล่างได้ ห้าสี่ ห้าเก้า เก้าสี่ เก้าเก้า สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยครับ สำหรับนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ